กว่าผมจะรีหายตัวนี้ได้นะครับเรียกได้ว่าใช้เวลานานมากนะครับผมผมชอบเรื่องของ effect skill มากเลยเพราะว่า มันสวยมากนะครับแอนิเมชัน skill เนี่ยนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง KINSHARA อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมเป็นการรีวิวตัวละครนะครับซึ่งตัวละครที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับคือตัวละคร Ulquiorra นะครับผมซึ่งเป็น Ulquiorra ในร่างของ Machine Society นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันอยู่นะนะครับเป็นร่างนี้เลยนะครับแล้วก็ข้อมูลของตัวละครนะครับตัวละครตัวนี้นะครับผมเป็นเผ่าอารันคาเอสปาดานะครับแล้วก็เป็นตัวละครสีน้ำเงินนะครับผมเป็นสายตี skill ค่าพลังตี skill เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ นะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับสำหรับในยุคนี้นะ killer คือ Hollow นะครับส่วน skill link คือลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ รูปแบบการโจมตีก็เป็นประมาณนี้นะครับผมคือเป็นตัวละครตีใกล้นะครับแล้วก็ทุกการโจมตีนะครับผมมีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยติดอ่อนแรงนะครับหรือว่าติดคำสาปนั่นเองนะนะครับส่วน ability นะครับผมก็คือเซตยี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ นะครับคือตีธรรมดาแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตี skill แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ulti แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเป็นเซตที่ค่อนข้างจะเป็นพื้นฐานนะครับสำหรับตัวละครที่พอเล่นได้ในยุคนี้นะครับส่วนต่อมาคือลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีการเพิ่มฮิตการโจมตี skill นะครับบวกหนึ่งนะแล้วก็เวลาในการติดคำสาปหรือว่าอ่อนแรงเนี่ยห้าวินาทีนะครับ Sprinter บวกหนึ่งแล้วก็ที่ทำให้ตัวละครตัวนี้ค่อนข้างจะพิเศษกว่าพิเศษกว่าทั่วไปนะคือมีทะลุกาดมาให้ด้วยนะครับหรือว่าตีทะลุกาดมาให้นะก็จะทำให้ตัวละครนี้เนี่ยตีมอนได้เลยนะครับไม่ต้องใช้ skill ตีไปก่อนนะถึงแม้ว่าตัวนี้จะเป็นตัวตี skill ก็ตามนะครับ นะครับส่วนต่อมาคือใน arena นะครับผมเมื่ออัพถึงเลเวลห้านะจะเป็นการเพิ่ม damage ที่เพิ่ม damage ที่ทำให้กับศัตรูที่ติดสถานะอ่อนแรงนะครับเพิ่มเติมนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเวลสิบคือเพิ่มพลังโจมตี skill นะครับบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อื่นๆก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตี skill นะครับบวก สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มค่าพลังกดดันวิญญาณนะครับบวก เก้าสิบ นะครับตัวละครตัวนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ item ที่ใส่แล้วครับแล้วก็เรื่องของ gameplay กันนะว่าตัวละครนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับจะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยโอเคครับผมโดยดันที่เราจะมาลงกันนะครับผมเป็นดันน้ำหอมออฟไลน์นะ ซึ่งศัตรูนะครับผมเป็น Hollow กับอารันคานะครับส่วนเรื่องของ item ที่ผมใส่ให้ตัวละครตัวนี้นะครับผมอ่ะชิ้นแรกนะครับคือเรื่องของเทนจินไตนะครับคือจะท่าไม้ตายแรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ออปรองเนี่ยผมใส่เป็นเพิ่มพลังกดดันวิญญาณบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อมาคือท่าของเม็ดยาเพิ่มพลังกดดันวิญญาณนะครับผมก็จะลดค่าเลือดอ่าค่าพลัง stamina ของเรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ไปเพิ่ม เอส พี กับโฟกัสเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนออปรองเนี่ยใส่เป็นเพิ่มพลังกดดันวิญญาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งกว่าผมจะรีหายตัวนี้ได้นะครับเรียกได้ว่าใช้เวลานานมากนะครับผมถ้าเกิดไม่เชื่อนะครับผมไปดู เป็นไงบ้างครับ คือมันค่อนข้างจะ รีแบบเสียพู่กันไปเยอะมากครับ พู่กันผมฟาร์มมานี่ก็ตอนนี้ก็คือใกล้จะหมดแล้วนะครับ <laughs> นะ ต่อมาคือเรื่องของตัว incomplete Hokyoku นะครับ หรือว่าโฮเกียวคุที่ยังไม่ได้ทำการปลดผลึกหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยนะนะครับ จะเป็นการเพิ่มพลัง stamina นะครับ คือเพิ่มเลือดให้กับเผ่าอาราคาเอสปาดานะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ออปรอนผมเลือกเป็นทางด้านของตัวเพิ่มพลังกดวิญญาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถามว่าทำไมถึงใส่ตัวนี้มา เพราะว่า ผมไม่มีตัวอื่นแล้วครับ <laughs> ผมไม่มีอย่างอื่นแล้วนะ คือของที่จะใส่ให้ตัวเอสปาดาในสีน้ำเงินผมมีน้อยมากนะ อย่างที่อย่างที่ทราบกันนะคือไอ้ขนาดตัวเม็ดยาเพิ่มพลังโจมตีวิญญาณเนี่ย ผมยังต้องรีนะครับ กว่าจะกว่าจะหายตัวออฟรองเป็นเพิ่มพลังกดวิญญาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นี่ก็ค่อนข้างจะยากลำบากพอสมควรนะครับ โอเค มาดูที่ตัวละครลิงนะครับ ตัวละครลิงตัวแรกเนี่ยผมใส่ไปทางของอูริวนะครับ อูริวตัวนี้เนี่ยจะเป็นการลดค่าพลัง อ่ะไม่ใช่สิ ลด cooldown สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ต่อมาคือเบียวยะครบรอบนะครับ ก็จะลด cooldown อ่าก็จะลด cooldown สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ ต่อมาคือคิสึเกะนิยายนะครับ ก็จะลด cooldown สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ จะเห็นได้ว่าผมเน้นใส่เป็นตัวลด cooldown มานะครับสำหรับตัวละครลิงนะนะครับ ก็เรียกได้ว่าสามารถจะตี skill ใส่ skill ได้รัวๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครลด cooldown เป็นตัวละครลิงก์หมดเลยนะครับ ตรงนี้นะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะครับ ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเวลาเล่นจริงในเกมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ จะ พริ้วไหวจะ skill ดี skill กว้าง หรือว่าจะถูกใจเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย เราไปดูกันเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของการโจมตีธรรมดากันก่อนละกันนะว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะอ่ะตีธรรมดาเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะจะเห็นได้ว่าค่อนข้างจะสวยนะ ผมว่าเป็น ไอเรียกไอตัวละครเซตเนี่ยครับไอตัวเซตไอตัวเรียกได้ว่าอะไรเป็นเซต Machine Society เนี่ย ด้วยเอ่อเรื่องของการดีไซน์ตัวละครหรือว่าการดีไซน์กราฟิกเอฟเฟกต์การโจมตีค่อนข้างจะสวยนะครับผมสวยเกือบทุกตัวเลยนะนะครับโอเคมาดูที่ skill แรกนะครับ skill แรกก็เป็น skill พุ่งนะครับเป็น skill launch นะครับหรือว่า skill พุ่งเป็นประมาณนี้ครับพุ่งไปข้างหน้าประมาณนี้นะ นะครับส่วน skill ที่สองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตีมอนอ่ะอันนี้เป็น skill ที่สองนะครับเป็นเหมือนกับการโจมตีไปข้างหน้า ไปข้างหน้านะครับคล้ายๆกับ beam นะ skill ที่สองนะครับเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะ skill ที่สองนะครับอ่าเป็นประมาณนี้นะครับ skill ที่สองเนี่ยผมก็เป็น skill โปรดของผมเหมือนกันนะเพราะว่ามันไม่ต้องเอาตัวเราแบบว่าพุ่งเข้าไปเสี่ยงนะครับจะต่างกับ skill แรกนะครับเพราะว่า skill แรกเนี่ยมันต้องพุ่งนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ skill แรกนะจะเห็นว่ามันต้องพุ่งแล้วก็คือเราเนี่ยต้องเข้าไปเสี่ยงนะครับคือเหมือนกับว่าเอาตัวเราเข้าไปใกล้มอนมากขึ้นนะแต่ว่า skill ที่สองเนี่ยมันเป็น skill คล้าย คล้ายๆกับ skill beam นะครับจะเห็นได้ว่าไม่ต้องเอาตัวเราเข้าไปเสี่ยงนะจะดีมากๆเลยนะ skill ที่สองนะครับ โอเค เออผมลืมบอกไปไอ้ตัวเนี้ยผมเบิกเนี่ยช่องแรกเป็น เอส พี level หนึ่งเท่านั้นนะครับคือ ผมหาของไม่ทันแล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวละครที่จำเป็นต้องเบิกเนตรถึงเวลสิบนะครับเพราะว่า แล้วแต่คนนะถ้าเกิดว่าใครเป็น main Ulquiorra เนี่ยจะเบิกเนตรเวลสิบก็ไม่ว่ากันนะแต่ว่าถ้าถามถึงเรื่องของการใช้งานเนี่ยผมว่าเบิกเนตรเวลสิบไปผมไปเบิกให้ตัวอื่นน่าจะโอเคกว่านะครับสำหรับตรงนี้นะนะครับโอเค skill ที่สามก็ทั้งจอนะครับ skill ที่สามทั้งจอ skill ที่สองเป็น skill เหมือนกับว่า beam นะครับไปข้างหน้า skill ที่หนึ่งพุ่งนะครับประมาณนี้เลยนะอ่ารอ skill cooldown แป๊บนึงนะครับ โอเคพร้อมแล้ว skill ที่สองปึ๊บอย่างนี้นะครับ skill ที่สามทั้งจอนะครับ ตีธรรมดานะครับประมาณนี้เลยนะฮะ skill ที่หนึ่งพุ่งนะครับ โอเค ผมชอบเรื่องของ effect skill มากเลยเพราะว่า มันสวยมากนะครับแอนิเมชัน skill เนี่ยนะอ่า skill ที่สามทั้งจอนะครับ skill ที่หนึ่งอ่าจะเห็นว่ามีศัตรูที่ติดสถานะคำสาปหรือว่าอ่อนแรงแล้วนะครับก็ นะ ก็จะตัวนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในพวกดันน้ำหอมใหม่ด้วยนะครับเพราะว่ามันทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะได้แล้วก็ ดันน้ำหอมใหม่มันก็จะมีกฎอยู่ใช่ไหมว่าถ้าศัตรูติดสถานะเนี่ยเราจะสามารถตีมันได้แรงขึ้นนะครับเพราะว่าศัตรูเนี่ยมันจะมีไอ้ตัว skill Iron Skin นะครับมันจะทำให้เราตีอ่าตีเข้าน้อยลงนะคือถ้าเกิดว่าศัตรูไม่ติดสถานะเนี่ยมันก็จะตีเข้ายากนะครับหรือว่า damage เนี่ยไม่ได้เต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะนะครับก็คือถ้าเกิดว่ามีตัวละครที่มีการโจมตีที่ติดสถานะไปด้วยเนี่ยก็จะดีกว่านะครับดีกว่าตัวที่ไม่มีนะนะครับ โอเค skill ที่สองประมาณนี้ skill ที่หนึ่งพุ่งนะครับ skill ที่สามทั้งจอนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ skill ที่สองนี่เหมือนเป็น beam นะครับ skill ที่สอง skill ที่หนึ่งพุ่งอ่ะ แล้วก็ตีได้เลยนะครับตัวนี้ที่อย่างคือมันมีทะลุกาดมาให้นะครับ ดีมากๆนะทะลุกาดเนี่ยเล่นง่ายมากขึ้นนะครับแล้วก็ยิ่งถ้าเกิดว่าเราเบิกเนี่ยช่องที่สองเป็น เอ ที เค ถ้าเกิดว่าคุณอัพแบบ hardcore เป็นช่องแรก เอส พี เวลสิบหรือว่าช่องสองคุณจะเลือกเป็น เอ ที เค ก็ได้นะครับเวลสิบก็จะทำให้ตัวนี้นะสามารถเอาไปแบบว่าตีธรรมดาก็ได้นะครับเพราะว่า ability มันเนี่ยก็ค่อนข้างจะโอเคนะคือมีทางด้านของการตีทะลุกาดมาให้นะถ้าเกิดว่าอัพเบิกในช่องที่สองเป็น เอ ที เค เวลสิบก็ผมว่าก็ตีได้สบายๆอยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูแอนิเมชันของท่าไม้ตายนะครับว่าเป็นยังไงนะ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี่คือท่าไม้ตายของตัวนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าแอนิเมชันเนี่ยทำมาได้ดีมากๆนะครับสำหรับตัวเซตไอตัว Machine Society นะผมว่าทำมาได้ดีกับทุกตัวเลยนะครับสำหรับแอนิเมชันท่าไม้ตายของตัวเซตตัวละคร Machine Society นะครับอ่ะ เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับทางของ Ulquiorra นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับชอบหรือเปล่านะครับ นะเดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันนะครับว่าสรุปแล้วตัวละครตัวนี้เนี่ย มีข้อดีหรือว่าข้อเสียยังไงบ้างนะครับสำหรับ Ulquiorra ในร่าง Machine Society ครับพร้อมแล้วไปกันเลยโอเคครับผมจบไปแล้วครับสำหรับการรีวิวนะเดี๋ยวเราไปฟังข้อดีข้อเสียกันนะครับว่าข้อดีข้อเสียของตัวนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับเริ่มมาที่ข้อดีก่อนแล้วกันนะข้อดีคือตัวละครตัวนี้เนี่ยมีทะลุการ์ดมาให้นะครับเอ่อทะลุการ์ดเนี่ยมันดียังไงคือมันไม่ต้องตี skill ไปก่อนนะครับเพื่อที่จะยกเลิกการ์ดนะคือสามารถตีได้เลยนะครับอ่าแล้วก็ข้อดีอย่างที่สองก็คือตัวละครตัวนี้เนี่ย set ability คือพื้นฐานนะครับคือเซตยี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบนะครับเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตี skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ulti แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเห็นได้ว่าค่อนข้างจะเป็น set ability ที่เป็นพื้นฐานแล้วกันนะคือ ใช้ลงดันได้นะครับในยุคนี้นะคือไม่ได้ลำบากแล้วนะนะครับส่วนต่อมาที่เป็นข้อดีคือตัวละครตัวนี้เนี่ยครับผมมีตัวทางด้านของ สถานะอ่อนแรงมาให้นะครับจะเห็นได้ว่าเวลาตีมอนเนี่ยมันจะมีติดสถานะอ่อนแรงด้วยนะครับก็จะดีกว่าไม่มีมาให้นะครับนะเพราะว่าไอตัวดาวน้ำหอมใหม่เนี่ยถ้าเกิดว่าตัวละครของคุณเนี่ยมีการโจมตีไหนที่ติดสถานะนะครับจะสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับคือจะตีมอนได้แรงขึ้นถ้าเกิดว่ามอนติดสถานะนะนะครับข้อดีข้อต่อมาคือตัวละครนี้เนี่ยใช้ประโยชน์ได้ หลายทางมากนะครับคือใช้ประโยชน์ในการลง พี วี อี ก็ได้นะครับลง จะใช้เป็นตัวละครเริ่มต้นสำหรับการฟาร์มถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับหรือว่าจะใช้สำหรับการลงหอคอยใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับตัวละครตัวนี้ก็คือมันเป็นตัวละครที่ ability เนี่ยไม่ได้ขี้เหร่นะนะครับถามว่าแย่ไหมก็ไม่ได้แย่นะครับดีหรือเปล่าก็พอเล่นได้แล้วกันนะคือเป็นตัวละครที่พอเล่นได้นะครับตัวนี้นะต่อมาคือข้อเสียนะครับข้อเสียของตัวนี้ก็ คือเป็นตัวละครที่ออกมาสักพักแล้วนะครับทำให้ฐานะของ ability เนี่ยมันจะสู้กับตัวละครที่ออกมาใหม่ๆไม่ค่อยได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเอาไปเทียบกับตัวละครที่ อยู่ใน tier พอๆกันนะครับผมก็คิดว่า มันก็ก็ไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้นนะครับกับ ability ที่ให้มาเป็น ยี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ บวกกับมีทะลุกาดมาให้นะครับมีสถานะสถานะอ่อนแรงหรือว่าคำสาปมาให้ก็ก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะนะครับถ้าใครต้องการจะปั้นหาตัวละครไปลงดันสักตัวหนึ่งนะครับสำหรับตัวละครสีน้ำเงินเนี่ยผมก็คิดว่าตัวละครนี้ก็ค่อนข้างจะเหมาะนะครับแล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมีอยู่ในหลังตู้ของตู้ล่าสุดนะครับไอ้ตู้อ่าตู้ฐานะของการรีเมคไวท์เดย์นะครับตัวละครตัวนี้ก็จะอยู่ในตู้นั้นด้วยนะครับเป็นตัวละครหลังตู้นะถ้าเกิดว่าใครต้องการจะกดหาเนี่ยหรือว่าใครที่เปิดตู้นั้นเนี่ยไม่ได้ตัวละครหน้าตู้แต่ว่าได้ Ulquiorra แทนก็ผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการ จะเป็นประโยชน์นะสำหรับใครที่ได้ตัวละครตัวนี้ไปนะครับเอ่อเป็นคลิปที่สามารถเอามาใช้ประกอบการตัดสินใจได้นะครับว่าควรจะปั้นตัวละครตัวนี้หรือเปล่านะครับโอเค เป็นประมาณนี้ครับสำหรับของ Ulquiorra ในร่างนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับชอบหรือเปล่านะถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าตัวละครนี้เนี่ยเก่งหรือไม่เก่งยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับที่ใต้คลิปนี้นะนะครับโอเคครับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวนะถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์นะครับผมฝากทุกคนครับกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ